สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ไอ ที บ้านๆครับนะเราก็จะมาติดตั้ง Google Chrome กันนะครับ Google Chrome ก็ให้คลิกเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาสักหนึ่งอันนะครับ ของอะไรก็ได้นะครับ ก็ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ Google Chrome นะครับ G อ่าแค่ใส่ตัว G ไปเขาก็ขึ้นมาแล้วครับเนี่ย Google Chrome นะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับเนี่ย Google Chrome ดาวน์โหลดนะครับนี่นะ หัวข้อแรกนี่แหละนะครับ พอคลิกเข้าไปก็รอสักครู่นะฮะรอสักครู่นะเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมปิด ส่วนที่เขา เกะกะออกก่อนจะได้เห็นชัดๆนะครับนี่นะ คลิกดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยนะดาวน์โหลดโคมสำหรับ Windows สิบเอ็ด Windows สิบ Windows แปด นะครับแบบ หกสิบสี่ บิตตรงนี้เนี่ยเขาจะคำนวณผลจากคอมพิวเตอร์ของเรานะครับว่าคอมพิวเตอร์ของเรากี่บิตนะเราก็คลิก ดาวน์โหลดโคมได้เลยนะครับปึ้งเข้าไปนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับแล้วก็รอสักครู่นะหลังจากคลิกดาวน์โหลดแล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็กำลังจะดาวน์โหลดแหละนะครับถ้าเกิดมีโปรแกรมช่วยโหลดอย่างผมนะครับเนี่ยก็จะขึ้นมาก็คลิกที่ดาวน์โหลดได้เลยถ้าเกิดของท่านผู้ชมท่านใดไม่มีโปรแกรมช่วยโหลดนะครับก็เหมือนว่าเขาจะขึ้นอยู่ตรงมุมขวานี่แหละนะครับนะ น่าจะดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็เข้าไปที่โฟลเดอร์การดาวน์โหลดนะครับ Google Chrome นะครับ นี่เลยนะฮะ Google Chrome ก็มาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาติดตั้ง Google Chrome กันนะครับ Google Chrome ก็คลิกขวาเลยนะครับแล้วก็คลิกเปิดได้เลยครับปึ้งเข้าไปนะฮะ นะครับก็หลังจากที่เราคลิกเปิดนะครับ Google Chrome นะครับเพื่อที่จะติดตั้งเนี่ยก็รอสักครู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพับหน้าต่างหลังออกไปนะฮะจะได้เห็นชัดๆนะเนี่ยฮะเขาก็กำลังติดตั้งนะครับ Google Chrome นะครับนะแล้วก็รอทำตามขั้นตอนของเขานะฮะ Google Chrome ติดตั้งง่ายนะครับติดตั้งง่ายนะนะ รอสักครู่นะครับตอนนี้กำลังติดตั้งนะครับใช้เวลาแป๊บเดียวแหละนะ Google Chrome แล้วก็อาจจะพอ ติดตั้งเสร็จเนี่ยเราก็อาจจะได้ ติ๊กนะครับติ๊กหัวข้อบางหัวข้อนะฮะนิดๆหน่อยๆนะฮะสองสามหัวข้อแค่นั้นเองนะครับ ก็คือการที่จะให้เขาแสดงนะครับว่าจะให้แสดงไอคอนแบบไหนหรืออะไรไงแค่นั้นเองนะฮะ Google Chrome ติดตั้งง่ายนะครับไม่ยุ่งยากนะนะฮะเขาก็ไอคอนก็มาขึ้นที่หน้าจอเราแล้วนะฮะนี่เลย แล้วก็รอสักครู่ก็เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเขาก็จะเด้งขึ้นมาที่หน้าจอเราเนี่ยฮะ Google Chrome มาแล้วติดตั้งแป๊บเดียวเองนะครับ แล้วก็นะครับขั้นตอนการ setting หรือตั้งค่า Google Chrome นะครับหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็ให้คลิกที่เริ่มต้นได้เลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็คลิกข้ามไปเลยนะครับแล้วตรงนี้ก็คลิกข้ามไปนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ขอบคุณแค่นั้นเองปึ้งเข้าไปนะครับเนี่ยเสร็จเรียบร้อยนะครับนะ ส่วนของผมเนี่ยมีโปรแกรมช่วยโหลดเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาที่ส่วนขยายนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มแป๊บหนึ่งเวลา จะดาวน์โหลดอะไรก็จะง่ายแล้วก็จะสะดวกนะครับเพราะว่ามีโปรแกรม ไอ ดี เอ็ม นะครับช่วยดาวน์โหลดนะก็แค่นี้เองนะฮะเนี่ยเสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะ Google Chrome สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่เท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าครับสวัสดีครับ